สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่บางแสนนะครับ เดี๋ยวจะพาขับรถเล่นครับสำรวจเส้นทางจากบางแสน ผ่านแหลมแท่น ผ่านเขาสามมุข แล้วไปสิ้นสุดที่ตลาดอาหารทะเลที่อ่างศิลานะครับ ผมกำลังขับรถอยู่บนถนนบางแสนสายหนึ่งครับ ทางด้านซ้ายนั้นก็คือหาดบางแสน ส่วนทางด้านขวานะครับ ก็จะเป็นโรงแรมที่พักต่างๆ วันนี้เป็นวันธรรมดาครับ รถก็ไม่มากสักเท่าไหร่ แต่ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ช่วงนี้รถติดแน่ๆ ทางด้านซ้ายนะครับ หาดบางแสนที่อยู่บริเวณตรงข้ามกับโรงแรมบางแสนเฮอริเทจ จะเป็นบริเวณที่เขาห้ามเอาเก้าอี้ผ้าใบมาตั้งนะครับ ฉะนั้นถ้าท่านใดอยากจะมาเดินดูทะเลบริเวณที่ถ่ายรูปสวยๆต้องมาตรงนี้นะครับ ส่วนบริเวณอื่นนั้นก็จะมีเก้าอี้ผ้าใบตั้งอยู่ตามปกติ ถนนบางแสนสายหนึ่งนะครับ ถ้าขับรถเลยจากวงเวียนบางแสนมาแล้วบริเวณนี้ คนจะน้อยนะครับ ถ้ามาวันธรรมดาผมแนะนำให้มาแถวนี้ครับ จะมีความเป็นส่วนตัวมากกว่า เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อไปออกแหลมแท่น เส้นนี้ก็ยังเป็นถนนบางแสนสายหนึ่งอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าบริเวณนี้อาจจะเล่นน้ำได้ไม่สะดวก เพราะว่าก็ทำเป็นคันเขื่อนครับ ลงไปเล่นน้ำไม่ได้ แต่ก็มีร้านขายอาหารนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยครับ มากพอสมควรถนนบางแสนสายหนึ่งนะครับ จนไปถึงเขาสามมุข มันจะมีเทศกาลอยู่เทศกาลหนึ่งนะครับ เป็นการจัดการแข่งขันแข่งรถครับ โดยการปิดถนน ถนนเส้นนี้นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันรถด้วย ทางด้านซ้ายมือครับ ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ จะจัดเป็นถนนคนเดินครับ มีขายของเยอะมากครับ ถ้าวันธรรมดาก็สามารถชมวิวทิวทัศน์ได้ เดี๋ยวผมจะขับรถตรงต่อไปที่เขาสามมุขนะครับ ขับเลยจากวงเวียนมานะครับ จะมีป้ายบอกว่าให้เลี้ยวซ้าย ที่แยกนี้ครับ เลี้ยวซ้ายเพื่อขับไปตามถนน รอบเขาสามมุขครับ ที่เห็นกำแพงทางด้านขวานะครับ ขณะนี้กำลังมีการเตรียมการเพื่อจะจัดการแข่งขันรถครับ ผมมาถ่ายก่อนนะครับ ถ้าขับตามคันหน้าเลี้ยวขวาครับ ก็จะขึ้นเขาสามมุข แต่ผมจะพาไปจุดชมวิวนะครับ ร้านกาแฟชื่อดังครับ จุดแลนด์มาร์คของเขาสามมุข วันธรรมดาก็มีผู้คนมาทานกาแฟมาถ่ายรูปกันเยอะพอสมควรครับ บริเวณนี้ครับ ริมทะเลถ่ายรูปสวยครับ ทางด้านขวามือคือเขาสามมุขนะครับ ตรงนี้ก็เป็นศาลเจ้าทางขึ้นทางที่1บริเวณนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเขาสามมุขอีกทางหนึ่งครับ ฝั่งตรงข้ามของเขาสามมุขตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารทะเล มีร้านอาหารดังๆ ขึ้นชื่อหลายร้านครับ ขับรถมาจอดตรงนี้ได้นะครับ ทางด้านซ้ายมือนั้นก็จะเป็นร้านอาหารดังครับ วังมุก ถ้าจะ ต้องการขึ้นไปชมวิวบนยอดเขาสามมุขนะครับ ที่สามแยกนี้นะครับ ก็ยูเทิร์นเลี้ยวขวาขึ้นเขาสามมุขตรงนี้ได้ครับ แต่ผมจะไม่ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขับรถไป ตลาดอาหารทะเลที่อ่างศิลากันดีกว่า ถึงทางแยกด้านหน้าครับเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนบางแสนอ่างศิลาครับ เป็นถนนเลียบชายทะเล จากเขาสามมุขไปจนถึงอ่างศิลาเลยครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะมีร้านอาหารทะเลชื่อดัง หลายร้านครับ ผมคงไม่บอกชื่อนะครับ ท่านใดเคยมาแล้วก็ เลือกรับประทานได้ตามอัธยาศัย โซนนี้ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นแหล่งซื้อของฝากของที่ระลึกครับ อยู่ถัดไปก็เป็นร้านอาหารทะเลครับ จะเห็นว่ามีรถจอดเข้าใช้บริการเยอะพอสมควร ถ้ามาเที่ยวบางแสนอ่างศิลาวันเสาร์อาทิตย์นะครับ บอกเลยครับถนนเส้นนี้รถติดมาก เพราะว่าทุกคนที่ขับรถมาก็ ขับช้าครับ พยายามมองหาร้านอร่อยๆแล้วก็จอดทำให้การจราจรไม่สะดวก ทางด้านขวามือครับ ใหญ่โตมาก ศาลเทพเจ้านาจา ที่อ่างศิลาครับ ถึงแล้วครับจุดมุ่งหมายของการขับรถในวันนี้นะครับ ทางด้านขวามือครับ จะเห็นว่าเป็นตลาดสะพานปลาอ่างศิลาครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นลานจอดรถครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปจอดที่ลานจอดรถแล้วก็ไปซื้ออาหารทะเลกันครับ ที่ตลาดสะพานปลาอ่างศิลา แต่ที่เห็นด้านหน้านู้นนะครับ ถัดออกไปซึ่งอยู่ใกล้ๆกับตลาดสะพานปลาอ่างศิลาก็คือตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา เลือกซื้อเลือกหาอาหารทะเลได้ตามสะดวกนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ